สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้แม่เราพาไปชมสวนทุเรียนภูเขาไฟไปกับรถอีแตนบุญฮู และก็ยุวมัคคุเทศก์สวนทุเรียนภูเขาไฟบ้านซำตารมด้วย วันนี้นัดพบกันที่บ้านสวนบินกะวาใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็เวลาเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้ด้วยตามสมควรเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูไกด์วิวนะคะ เป็นยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนประกาศประชาสามัคคีนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาเที่ยวสวนทุเรียนภูเขาไฟบ้านสักตาลมนะคะ ค่ะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือของทุกท่านนะคะ แต่ก่อนเป็นอุโมงค์ป่ายางนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะคะ ที่ทุกท่านมาเที่ยวจะต้องจอดถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าต้นยางของเรานะคะ มีอายุมากแล้วนะคะ มันจะทำให้ต้นโค้งงอค่ะ เวลามีฝนนะคะ ก็จะทำให้ต้นยางของเราหักนะคะ เขาก็เลยตัดต้นยางแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ
และนี่คือจุดแรกของเราสวนอิงทานทุเรียนภูเขาไฟ organic
ยังมาลองตองแตงอยู่ลูกพอได้ทายอยู่
เขาก็มีลูกมีหลานก็พัฒนากันด้วยค่ะ
แล้วอย่างน้องวิวนี่
บ้านก็ปลูกค่ะ แต่ก็ไม่รอด
อ๋อ
ค่ะเพราะมันยากเนาะแล้วก็เงินด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าต้องซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมาบำรุงเขาค่ะ ช่วงพายุโนรูค่ะ ต้นทุเรียนก็หักเยอะเหมือนกันนะคะ
ถัดมามากันที่ร้านไอศครีมภูเขาไฟที่ชื่อว่าคาวบอยไอศครีมบอกเลยว่าถ้าทุกคนรู้จักสีสันการตกแต่งร้านก็คือน่ากินแล้วอ่ะแล้วก็คือแม่เราเนี่ยเลือกไอติมที่เป็นแบบหางเสือทุกคนราคา 20 บาทเท่านั้น
อยู่นี่ทำเองมานานประมาณ30 กว่าปีแล้วครับผม ก็เลย ว่าคนมาเที่ยวสวนทุเรียน ก็อยากกินทุเรียนเป็นๆก็เลยทำขึ้นใครที่ตั้งใจมาเนี่ยซื้อไอติม 20 คนจะมีคนเดียวไม่ชอบ คือถ้าไม่มีกะทิไม่เอาแค่นอกนั้น ทุเรียนครับ
พี่ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์เลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลยครับ
นี่คือทุเรียน
ทุเรียนแท้ๆเลย อันนี้เราทำ
ตอนนี้นะคะก็เข้าบ้านดงสะตองนะคะ แล้วก็ไปสวนสีจันทร์นะคะ เป็นสวนแรกนะคะสวนที่สองเราจะพาทุกท่านไปสวนแม่
ถัดมาก็ถึงแล้วสวนแม่สีจันทร์
แต่สมัยเมื่อ 50 ปีที่แล้วมันไม่มีอะไร ปลูกไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปลูกมันปลูกสารพัดไป หากินยากลำบากหน่อยสมัยก่อน แต่พอปัจจุบันเนี่ยพอเขาได้วิจัยเรื่องดินคนทำทุเรียนมาก่อน สมัยก่อนทุเรียนเนี่ยกิโลละ8 บาทก็ไม่มีคนซื้อ พอทุเรียนเริ่มบูมก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่ 5 ปี 6 ปี 7 ปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มดี เริ่มมีคนอยากกินทุเรียนที่นี่เริ่มอร่อย เริ่มทำกันเป็น คนก็จะเริ่มปลูก ที่นี่ก็เลยเริ่มปลูกมาได้ 5 ปี ปีนี้ก็ 5 ปีนับตอนนี้ก็ 5 ปี 3 เดือน คือธรรมชาติของทุเรียนเนี่ย ทั่วไปคือ 4-5 ปีได้ผลผลิต แล้วแต่ชุมชนแล้วแต่สถานที่ครับผมแล้วแต่กายภาพของดิน แต่ดินที่นี่มันดีมาก แต่ว่าทางทฤษฎีแล้วเขาบอกว่า ทุเรียนมันเด็ก ทุเรียนที่โตสมบูรณ์เต็มที่จริงๆคือ 8 ปี ลูกนี้คือรุ่น 3 ชุดแรก อาทิตย์หน้านี่ก็จะตัดได้ครับผม แต่ทุเรียนมีสิทธิ์โตได้ตั้งแต่ 110 วันถึง 140 วันอะไรนะครับ ตอนนี้มีที่พักหนึ่งที่สามารถนอนได้2 ถึง 6 คนครับผมแต่ว่าเขาเพิ่งสร้างได้หลังเดียว พอดีบ้านตะกาศเราเพิ่งจะเริ่มมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ ซึ่งปกติเขาจะสร้างเป็นที่พักเลย ของปั่นคูณเขาจะเป็นรีสอร์ทเลย
นอนก็ดึงออกได้นะคะเป็นสองชั้นแบบนี้เลย
อ๋อก็คือแล้วแต่ลูกค้า
ก็เวลาเรามากับเพื่อนเยอะๆค่ะก็ดึงออกมานอนได้เลยค่ะ
อื ม
ตรงนี้ก็จะมีให้ดูบรรยากาศ
มีระเบียงด้วย ห้องน้ำน่ารักมากเลย เห็นไหมคะมี
ก็ไปด้วย
สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย ค่ะ แอร์ตัวใหญ่ด้วยค่ะ ก็ หลังคาสูงอันนี้จะแบบ รู้สึกสบายอ่ะรู้สึกสบายโล่ง
แล้วก็มาต่อกันที่สวนทุเรียนแม่ปรียา
คุณแม่เจ้าของสวน
แม่ปียาสวัสดีค่ะ
จ้า
ได้เจอตัวจริงแล้วคุณโอเล่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โห
นี่ของผมนี่ ครับตัดแก่จากต้นแบบนี้เลย ตัดลงมาขายให้กับลูกค้าที่มาเที่ยว
อ๋อ
มันจะได้ถึงนี่แหละเขาเรียกว่า ทุเรียนภูเขาไฟแท้
เออ แสดงว่ามันกี่วันได้กินพี่
นี่ปกติมัน120วันใช่ป่ะแต่ของเราเนี่ย120เนี่ยจนละปิงจะขาดอยู่แล้วเนี่ยลูกนี้สุกเลยกรีดออกมาเนี่ย
ค่ะ
สุกคาต้นเลยเขาเรียกว่าเนี่ยแต่มันยังไม่หล่นลงมาจากต้นเฉยๆ
เหรอ อ๋อ
เนี่ยดูปิงมันเลย
เหมือนเมื่อกี้น้องวิวเขาบอกว่าระวังทุเรียนหล่นนะน้องก็เลยเอ้า
ใช่
แสดงว่ามันต้องสุกเหรอมันถึงจะหล่น
เนี่ยลูกนี้สุกปาดเลยครับ ลูกนี้เรียกว่าไม่ต้องป้ายยา
อ๋อ อืม
คือผ่าออกมากินได้เลย แต่มันยังไม่หล่นจากต้นเราไปเจอก่อนเห็นไหมเนี่ยปิงมันจะหลุดแล้ว
คุณดูยังไงหรอ
เนี่ยดูปิงมันครับเห็นไหม
อ๋อ
ปิงมันจะหลุดแล้ว มันจะหลุดออกจาก
มันจะหล่อจะคั่วมันปิ
ครับมันจะหลุดจากกับ
อันนี้ข้างล่างนี่คือปิงใช่ไหมคะ
ใช่นี่ปิงมันอยู่ตรงนี้นี่
อ๋ออันนี้เขาเรียกปิง
ใช่รอยใช่รอยเชื่อมต่อมัน
อ๋อรอยเชื่อม อ๋อ
ถ้ามันแก่ถ้ามันแบบอีกสักพักมันก็หลุดลงมาเลยครับ
จริงๆมีอีกหนึ่งสวนด้วยนะทุกคน แต่ว่าแม่เรามีธุระเลยขอรีบกลับก่อน บอกเลยว่าเวลาแห่งความสนุกมันผ่านไปเร็วมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากมาเที่ยวแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยที่ยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนตะกาศประชาสามัคคี หรือที่เพจ Facebook หรือว่าสามารถโทรได้ด้วยที่เบอร์ 0636192445 เลยค่ะ